รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดฝาหลังให้กับ Garmin Forerunner 645 เครื่องที่ 1 ของวันนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ชาร์จไฟเข้าที่ 81% นะครับ สาเหตุที่ส่งมาก็คือ ขาที่ฝาหลังแตกหักนะครับ ก็ทำการย้ายอุปกรณ์ทั้งหมดมาที่ชุดฝาหลังใหม่นี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยบาร์โค้ดมีเราก็ย้ายมาให้นะครับ นี่นะฮะกระจกเซ็นเซอร์ใสเหมือนใหม่นะครับ ขาสี่ขาก็ทำงานได้ปกติลูกค้าไม่ได้ส่งสายนาฬิกามา เราก็ ไม่ได้ทดลองใส่ให้แต่ก็ สมบูรณ์นะครับ ตรงนี้ ชาร์จไฟเข้าที่ 82% นะครับนี่นะถอดสายชาร์จเซ็นเซอร์ heart rate ทำงานได้ตามปกตินะครับ กดปุ่ม ทำงานนะครับสตาร์ทปุ่มเลื่อนลง เนี่ยครับมอเตอร์สั่น อันนี้ลูกค้าตั้งเวลากดมอเตอร์สั่นนะครับ แล้วก็ ไฟ ก็จะติดนะครับ เดี๋ยวเรารอให้เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจให้ได้ก่อนนะครับนี่นะฮะ สามารถวัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ก็ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ว่า เครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อม ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการใช้อะไหล่Garminแท้ 100%ครับ